โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นทางตัวเกม Genshin Impact ได้มีการปล่อยคลิปโฆษณาของเกม Genshin Impact ในธีมของเมือง Sumeru ซึ่งในวันนี้นั้นผมก็จะมาวิเคราะห์ตัวอย่างแบบสั้นๆ และคาดการณ์เหตุการณ์ที่เรานั้นจะได้เจอในอนาคต บวกกับความคิดเห็นของผม เรื่องราวที่ตัวของเรานั้นจะได้เจอ ซึ่งพร้อมแล้วก็มาฟังกันได้เลย ซึ่งเรื่องราวในเมือง Sumeru นี้ ตัวของผมนั้นก็ได้คาดการณ์ว่าตัวของเราจะต้องเข้าไปเผชิญกับปัญหาบางอย่างของเมืองอีกแล้วนั่นแหละ ซึ่งปัญหาในส่วนนี้ที่ผมคาดการณ์ก็คือปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างชนเผ่าทะเลทรายและคนในเมือง Sumeru ซึ่งในส่วนนี้ปัญหาของความขัดแย้งนั้น ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการแบ่งชนชั้นในเมือง Sumeru ที่ความรู้นั้นมีค่าดั่งทรัพยากรอย่างหนึ่ง โดยจริงๆ แล้วตัวเรานั้นอาจจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลยก็ได้ ผ่านเมืองนี้ไปแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องเข้าไปช่วยก็ได้ แต่มันก็มักจะมีเหตุการณ์ให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ดี เหมือนกับตอนที่จงหลีแกล้งตายตอนเราเข้าเมืองไปพอดี ซึ่งในส่วนนี้เหตุการณ์ที่ว่านั้นจะเป็นแบบไหน ตัวของผมนั้นจะมาลองคิดวิเคราะห์แบบเล่นๆกัน ก่อนที่ตัวของ patch นั้นมันจะมานะ ซึ่งปัญหาที่จะทำให้เราไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเมือง ตัวของผมนั้นตีไป2อย่าง โดยอย่างที่ 1 ก็คือ ตัวของเทพไม้นั้นได้มอบนิมิตบางอย่างให้เรา เกี่ยวกับสถานการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเมือง Sumeru ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับภาพนิมิตใน2ตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงต้นไม้ที่ไฟไหม้ทั้งในส่วนของวิดีโอตัวอย่างแอนิเมชันและในวิดีโอตัวอย่างของฟาตุย ซึ่งในส่วนนี้นั้นถามว่าทำไมพวกฟาตุยถึงสนใจในเมืองของ Sumeru ซึ่งในส่วนนี้มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในเกาะแอปเปิลที่ตัวของพวกมันนั้นกำลังทดลองเลียนแบบพลังของเทพไม้ ซึ่งการทดลองในส่วนนั้นก็ล้มเหลวลง พวกมันเลยจึงจะทำการมาชิงพลังของเทพไม้ พร้อมกับโนซิตของเทพไม้นั่นเอง ซึ่งเมื่อพูดถึงเทพไม้แล้วนั้น ผมก็คาดการณ์ว่าน้องนาฮิด้านั้นก็คือเทพไม้องค์ปัจจุบัน แต่พลังที่พวกฟาตุยต้องการก็คือพลังของเทพไม้องค์กร ซึ่งพลังของเทพไม้องค์กรนั้น ก็ได้ถูกสร้างเป็นเครื่องมือสื่อสารในคนใน Sumeru การที่พวกฟาตุยจะต้องการพลังนั้นออกมา อาจจะต้องทำลายทั้งเมือง Sumeru เลยก็เป็นได้ นี่แหละก็อาจจะเป็นที่มาของภาพไฟไหม้เมือง ซึ่งตัวของนาฮิดะเทพไม้องค์ปัจจุบัน ก็ไม่ได้มีพลังในการต่อสู้ที่สามารถต่อกรกับพวกฟาตุยได้มาก ตัวของเธอนั้นก็อาจจะให้เราช่วยอะไรบางอย่าง ในส่วนที่ตัวของเธอนั้นไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในสิ่งที่เราอยากรู้ด้วยก็เป็นได้ เพราะปกติเทพแต่ละเมืองนี้ไม่รู้อะไรเลย ถึงรู้มันก็ไม่บอกเรา ซึ่งเมื่อเกิดปัญหานี้แล้ว ทั้งปัญหาการแบ่งแยกชนชั้นภายในเมือง การไม่ลงรอยกับชนเผ่าทะเลทราย ตัวของเทพไม้นั้นก็อาจจะให้เราเจรจาสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพื่อช่วยเหลือบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัย โดยประมาณก็จะประมาณนี้เลย เรื่องที่ผมคาดการไว้เกี่ยวกับเมือง Sumeru ซึ่งหากใครมีอะไรเพิ่มเติมนั้นก็สามารถมาพูดคุยกันได้ นี่ก็เป็นสั้นๆ และการเกี่ยวกับการคาดการณ์ในเมือง Sumeru อะนะ ซึ่งสุดท้ายนี้ถ้าหากจะถามว่าผมจะรอกดใครนั้นบอกได้เลยว่าต้องเป็นเทพไม้อยู่แล้วแหละ ก็ช่วงนี้ก็เก็บเพชรรอไปก่อนละกัน ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่องใหม่ด้วยละกัน บ๊ายบายจ้า
Everything in this world runs in a loop. As for the truth, that's on you to find out. So no matter how strange or spooky things may look on the surface, maybe all they point to in the end is a small and simple secret. In the end, I'm just the moon. The real sun is long gone.